สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai ค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำเมนูเครปกรอบมินินะคะ เป็นเครปชิ้นเล็กๆกรอบๆค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่ง ทั้งทางช่องทาง YouTube และช่องทาง Facebook Page Krua Maenai เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะค่ะ เริ่มต้นเดี๋ยวเรามาผสมนมและน้ำรอก่อนค่ะ เราใช้นมสดนะคะ สองร้อย มิลลิลิตร ใส่ลงในถ้วยตามด้วยน้ำเปล่าอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ผสมรวมกันแล้วพักไว้สักครู่นะคะ หลังจากนั้นเรานำไข่ค่ะ เบอร์สอง สองฟองใส่ลงในชามผสมค่ะ จะเป็นเบอร์อื่นก็ได้นะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ตีผสมให้เข้ากันค่ะ พยายามตีให้น้ำตาลทรายเขาละลายให้มากที่สุดนะคะค่ะ ตีให้ได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราเติมเกลือลงไปครึ่งช้อนชาค่ะ กลิ่นวานิลาอีกหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ร่อนแป้งใส่ลงไปค่ะ วันนี้เราใช้แป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมนะคะ ตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์อีก หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชาค่ะ ร่อนส่วนผสมทั้งหมดลงในชามผสมเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะหลังจากนั้นนะคะ เราก็ทยอยใส่นมที่เราผสมน้ำไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ทยอยใส่สลับกับการคนไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ เราค่อยๆทยอยใส่นะคะ แล้วก็ค่อยๆคนให้เข้ากันค่ะ เราจะไม่เททั้งนมและน้ำลงไปในครั้งเดียวนะคะ เพราะว่าจะทำให้แป้งเขาละลายยากเนาะ เขาจะเกาะกันเป็นเม็ดนะคะ เราใช้วิธีค่อยๆทยอยใส่ลงไปแบบนี้แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะค่ะ เราก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเขาเข้ากันดีตามภาพเลยค่ะ ก็จะได้เอ่อเนื้อแป้งนะคะ ที่มีลักษณะข้นตามภาพเลยค่ะ หลังจากนั้นเรานำมากรองค่ะ เรากรองเพื่อเอาเอ่อเม็ดแป้งออกนะคะ ที่เขายังละลายไม่หมดเนาะ แป้งของเราจะได้เนียนนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราจะนำเข้าแช่ตู้เย็นประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงในช่องธรรมดานะคะ ระหว่างที่เรานำแช่ตู้เย็นเนี่ย เรามาดูในส่วนของ เอ่อ ตัวน้ำเชื่อมนะคะ หรือว่าซอสที่เราจะทาหน้าเวลาที่ใส่ไส้ฝอยทองนะคะ เราใช้ไข่แดงค่ะ เบอร์สอง สองฟองนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย แปดสิบ กรัมค่ะ คนผสมให้เข้ากันให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ ค่ะ เราก็คนไปเรื่อยๆค่ะ ใช้เวลานิดนึงนะคะ เทคนิคทำให้น้ำตาลทรายเขาละลายเร็วขึ้นก็คือเอามาตั้งบนหม้อน้ำร้อนนะคะ นำหม้อนะคะ ใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ ไปต้มให้เดือดก่อน แล้วก็นำชามที่เราใส่ไข่และน้ำตาลไว้เนี่ย มาวางบนหม้อตามภาพเลยค่ะ แล้วคนให้เข้ากันอันนี้จะทำให้น้ำตาลทรายเขาละลายเร็วขึ้นนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นไส้ของเรานะคะ วันนี้เราใช้ฝอยทองนะคะ แล้วก็เป็นหมูหยองนะคะแล้วก็นมข้นหวานค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นงา เดี๋ยวจะโรยหน้าฝอยทองนะคะ ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นน้ำพริกเผานะคะ เราจะทำเป็นไส้หมูหยองน้ำพริกเผาเนาะ ค่ะ อันนี้เป็นแป้งที่เรานำแช่ตู้เย็นไว้นะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาตั้งกระทะกันค่ะ เราจะเริ่มทำกันแล้วนะคะ เรานำกระทะตั้งไฟอ่อนและตักแป้งลงหยอดนะคะ แล้วก็ใช้ก้นทัพพีแบบนี้ละค่ะ เขี่ยให้เขาเป็นวงกลมนะคะ เกลี่ยเขาเป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ พยายามให้เขาบางที่สุดนะคะ ไม่เช่นนั้นเขาจะไม่กรอบเนาะ ถ้าแป้งหนาเขาจะไม่กรอบค่ะค่ะ เราก็ตั้งไปเรื่อยๆด้วยไฟอ่อนให้เขาเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ หลังจากนั้นเราทาด้วยเนยนิดหน่อยค่ะ อันนี้เพื่อนๆจะทาหรือว่าไม่ทาก็ได้นะคะ ค่ะ หน้าแรกเราจะทำเป็นหมูหยองน้ำพริกเผาค่ะ เราก็ทาน้ำพริกเผาลงไปก่อนนะคะ สำหรับ เอ่อ ตัวไส้ของเครปเนี่ย เพื่อนๆจะใช้ทำเป็นไส้อะไรก็ได้นะคะ ตามที่เราชอบเลย ค่ะ หลังจากนั้นเราก็โรยด้วยหมูหยองค่ะ ค่ะ เราก็ตั้งไปสักครู่หนึ่งค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้พายซิลิโคนช่วยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็พับตามภาพเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ค่อนข้างจะร้อนนะคะ เพื่อนๆระวังมือนะ ค่ะ เครปนะคะ ยิ่งแผ่นบางนะคะ แล้วก็ไฟอ่อนๆเนี่ย ตัวเครปเขาจะยิ่งกรอบนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็ไปพักบนตะแกรงให้เขาเย็นค่ะ ค่ะ สำหรับไส้ต่อไปนะคะ วิธีการก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ตักแป้งลงบนกระทะนะคะ ค่ะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ พยายามเกลี่ยเขาให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ หยอดแป้งลงไปนิดเดียวนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องหยอดลงไปเยอะเนาะ ค่ะ เราก็ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ รอจนแป้งเขาสุกกรอบค่ะ ดูจากสีของแป้งนะคะ เขาจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทาด้วยน้ำเชื่อมค่ะ ที่เราทำเอาไว้เมื่อสักครู่นะคะ ที่เราเอาไข่ผสมกับน้ำตาลเอาไว้เนาะ เอ่อ สำหรับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำเป็นไส้ฝอยทองนะคะ ค่ะ เราก็นำฝอยทองนะคะมาโรยค่ะ อันนี้ใส่ได้ตามชอบนะคะ แล้วก็โรยด้วยงาคั่วของเราค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็พับนะคะค่ะ สำหรับไส้ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นไส้นมข้นหวานค่ะ ในกรณีที่เพื่อนๆไม่มีไส้อย่างอื่นเนาะ เราสามารถใช้นมข้นหวานแทนได้นะคะ ก็วิธีการเดียวกันเลยค่ะ พยายามเกลี่ยแป้งให้เป็นแผ่นบางๆค่ะค่ะ หลังจากที่แป้งเขาสุกกรอบแล้วนะคะ เราก็ทาด้วยเนยสดค่ะ นิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นรสจืดหรือว่ารสเค็มก็ได้ตามที่เราชอบเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็โรยด้วยนมข้นหวาน อันนี้ก็โรยได้ตามชอบนะคะ แล้วก็เขี่ยให้เขาทั่วแผ่นค่ะค่ะ หลังจากนั้นก็พับนะคะค่ะ สำหรับเครปนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำสุกใหม่ๆอย่างเงี้ย ตัวเครปเขาจะกรอบนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราพักทิ้งไว้เนี่ย ให้เขาเย็นสักพักหนึ่งเครปเขาจะนิ่มนะคะ ทีนี้เนี่ยวันนี้เราทำเครปกรอบนะคะ สูตรนี้สามารถนำไปสร้างอาชีพได้ เราจะทำยังไงให้เขากรอบนานนะคะ วิธีการก็คือให้เพื่อนๆนำไปเข้าเตาอบนะคะ ไฟอ่อนๆเลยค่ะ ตั้งอุณหภูมิอ่อนๆนะคะ แล้วก็อบสักประมาณ ห้า นาทีถึง สิบ นาทีแล้วแต่เตานะคะ เพื่อไล่ความชื้นค่ะ ตัวเครปของเราก็จะกรอบคงทนนานค่ะ ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูสร้างอาชีพซึ่งฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ Krua Maenai ทำคลิปใหม่ๆนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ